วันงานในวันนี้หน่อยมาเมาร่วมสร้างความสนุกความสุขให้แฟนๆด้วย
พี่คือผมแบบไม่คิดไม่ฝันตอนแรกแบบ National Geographic คือจะให้ผมไปเข้าป่าหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าแต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าเขามาเปิดเป็นเป็นแบรนด์แบบแฟชั่นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออตอนแรกผมคิดภาพไม่ออกเลยว่า National Geographic อย่างเงี้ยเขาจะมาทำแบบเขาจะมาทำแบรนด์เสื้อผ้ายังไงอะไรเงี้ยแต่พอเห็นเออใช่มัน remind แบบสิ่งที่เราเคยดูตอนเด็กๆอะครับ ผมยังเด็กตอนนั้นเด็กอยู่ดูทันนะฮะก็แบบสำรวจโลกเออเออแล้วก็เป็นมีใครแอบดึงอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็เป็นค่อนข้างเป็นสิ่งที่แบบไม่คิดไม่ฝันเพราะตอนเด็กผมชอบจริงๆ
อ่า
แบบเคยคิดอยากเรียนสัตววิทยาเพราะว่า เพราะว่า National Geographic แต่ว่ามันยาก
อืม
เลยไม่ได้เรียนครับ
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทน
ไปเศรษฐศาสตร์แทน
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นใช่ครับเป็นเศรษฐศาสตร์
อย่างลูกวันนี้เป็นไงคะชอบไหมคะ
ผม
นี่
ผมว่าลุควันนี้มันได้ทั้งแบบเท่ๆแล้วก็ลุยๆเลยครับเหมือนแบบ
อ่า
เหมือนเหมือนจะเป็นบอดี้การ์ดได้ด้วยนะครับ
อ่า
ขายซีรีส์แล้ว
เออมันเป็นเหมือนบริการยังไงคะมันใส่แล้วมันกระเฉากระเฉงไหมคะ
ใส่แล้วเอา เอาจริงผมว่าถ้าถ้ารูดอย่างเงี้ยก็เป็นบอดี้การ์ดได้เลยฮะเดี๋ยวผมขอรูดก่อนขอเวลาแป๊บนึงนะครับขอขายของ
อ่าลองดูลองดูลองดู อ่า อ่าได้ได้ได้
ได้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 
ให้ลูกค้าหน่อย
อ่าปั๊บอย่าตลกนะ
ใส่ให้สุดใส่ให้สุด
ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนมากครับ
อุ้ยเท่มากเลยมาใส่ขนาดนี้
เอออุ้ยนักบินอวกาศได้นะ
โอ้
อุ้ยนาซานะ
โอเค ไปกันใหญ่แล้วทีนี้
อ่ะฝากหน่อยเผื่อใครสนใจเผื่อใครสนใจ
ใช่ครับ
เออฝากหน่อย
โอเคครับกลับมาเหมือนเดิมดีกว่าครับ
เออ ฝากหน่อยค่ะฝากงานนี้หน่อย
เผื่อใครสนใจเผื่อใครสนใจเปิด
ฝากงานนี้หน่อย อยาก
ครับ
ช็อปใหม่
มาซื้อที่นี่ได้เลย
ก็ฝากสำหรับใครที่เห็นข่าวนี้นะครับฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ใครที่แบบว่าที่ชอบ National Geographic หรือว่าใครที่ชอบเที่ยวเที่ยวป่าเดินเขา หรือว่าใครที่ชอบทำ activity ต่างๆ จริงเหมาะเหมาะกางเกงเสื้อผ้าเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ทำงานแบบต้องใช้ความกระฉับกระเฉงมากๆลุกนั่งตลอดเวลาแต่ว่ามีความเท่ด้วยต้องที่เลยครับ National Geographic คือดีมากเท่มากแล้ว มันเป็น feel แบบว่าวินเทจวินเทจหน่อยๆ แบบ Into the Wood แต่ว่าเหมาะกับทุกที่เลยแม้แต่จะเป็น streetwear ก็ได้ก็ฝากด้วยนะครับที่นี่นะครับผม Central World ครับ
ค่ะจริงๆการรับงานครั้งนี้เหมือนกับเวท่องเที่ยวเหมือนกันเราบอกเออสายเราอยู่แล้วใช่ไหมหรือยังไง
สายเราอยู่แล้วใช่ไหม สายเรา
คือผมอะเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแค่ว่าไม่ค่อยมีเวลาก็จะเที่ยวแบบปีละสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วใจเป็นคนที่ชอบเที่ยวมาก แต่ว่าจะการจะไปเที่ยวการจะไปเที่ยวต้องใช้เงินเนาะก็เลยต้องหาเงินก่อนครับ
อ่าเรื่องเวลาด้วยจัดสรรยังไง
ใช้เวลาด้วย ก็ถ้ามีคือถ้ามีเวลาว่างก็จะหาเวลาไปเที่ยวอยู่แล้วครับ แต่ว่านี่ก็ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เดี๋ยวก็จะมีไปเที่ยวเหมือนกัน แบบบางทีแบบอาจจะพ่วงแบบว่ามีไปทำงานแล้วไปเที่ยวอย่างอย่างที่จะไปเกาหลีอย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆในไอจีเราไม่ค่อยได้มีรูปท่องเที่ยวเท่าไหร่นะบอกว่าไม่ได้แบบจำเป็นจริงๆเวลาว่างของต้าห์อู๋ตอนนี้คือน้อยหรือว่ายังไงบ้างจัดสรรยากไหมสำหรับการไป relax บ้าง
เวลาว่างไม่ไม่ค่อยมีครับเวลาว่างคือส่วนใหญ่จะทำงานตลอดเพราะว่ามันมีงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังด้วยอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยมันอยู่ในขั้นเตรียมตัวทั้งเพลงใหม่ด้วยแล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับหรือหรือแม้แต่โปรเจกต์ของที่บ้านเราเองเราก็ยังทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมาเลย เวลาว่างคือคิดอย่างเดียวเลยครับว่าจะต้องทำอะไรต่อเพราะว่านอกจากนั้นแล้วผมก็มีลูกๆนะครับลูกแมวผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เสื้อผ้าที่กองอยู่เป็นภูเขาครับก็เลยแบบงานบ้านอีกถาโถมมันมันเลยเวลาว่างจะต้องใช้ในการ manage ตัวเองว่าวันต่อๆไปต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาต้องจ้างแม่บ้านหรือเปล่าคะเรื่องนั้น
จ้างจ้างผมจ้างแม่บ้านผมจ้างแม่บ้านสองคนนะครับ
ลาออกแล้วค่ะลาออกไปแล้ว
เออลาออกไปละกองใหญ่เกิน
ผมจ้างแม่บ้านทีละสองคนเลยนะครับ
ค่ะจริงๆด้วยความที่แบบว่าไม่มีเวลาไปเที่ยวแต่ในในจริงๆในความแบบคิดของเราอยากไปเที่ยวที่ไหนแบบ
ใช่
เราชอบเที่ยวแบบไหน
เอออยากไปตรงไหนที่เป็นแบบเออแนวไหน
ชอบแนวไหน
ผมชอบเที่ยว ช่วงนี้ชอบเที่ยวธรรมชาติทะเลภูเขาอะไรเงี้ยครับ แบบชอบที่มันแบบอยู่คู่ๆกันภูเขาก็อยากไปถ้าเป็นช่วงเนี้ยนั้นอากาศหนาวอยากไปภูเขาแต่ว่ามีโอกาสได้ไปเห็นของประเทศจีนอ่ะ
เออ
ที่เป็นที่เป็น
เออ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 
เฉิงตูอะไรอย่างเงี้ยแบบที่เขาเป็นเมืองสวยๆแล้วคือ ที่ที่จีนเขาบอกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตก็เที่ยวไม่หมด
อืม
แต่ว่ามันก็มีที่เที่ยวสวยๆเยอะมากที่อยากไปอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบอยากไปเที่ยวในที่เราเห็นใน TikTok อ่ะที่แบบเหมือนไม่มีอยู่จริงแต่มีอยู่จริงอ่ะ
เออเออ
เออ
เออใช่
แล้วจริงๆเมื่อกี้บอกว่าเห็นว่าต้องทำงานก่อนร้อนเงินเหรอคะช่วงนี้หรือยังไง
ไม่ได้ร้อนเงินครับแต่ว่าแบบอยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆเพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าในในงานวงการแบบเนี้ยเราเราจะทำงานไปได้อายุเท่าไหร่อะไรหรือว่าเราจะมีแบบประสบอุบัติเหตุอะไรยังไงเมื่อไหร่ตรงไหนหรือเราจะทำงานไม่ได้เมื่อไหร่เพราะว่าเอ่อที่สำคัญคือครอบครัวครับคืออย่างมาตอนนี้อูก็เหลือมาม่าคนเดียวแล้วนี่ก็ครบรอบหนึ่งปีที่ป๊าป๊าเพิ่งเสียไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลานอีกมีอาม่าอีกแล้วคือครอบครัวผมอะมีผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแบบว่าเราไม่รู้เลยว่าวันนี้พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยมันเลยค่อนข้างที่เราจะต้องเตรียมตัวสำหรับเรื่องต่างๆของครอบครัวไว้มากกว่าเลยเลยค่อนข้างที่อยากทำงานให้มันได้เงินมาเยอะๆที่สุดในวันที่ถ้าวันไหนวันในวันหนึ่งที่เราจะเป็นจะต้องใช้เงินอ่ะวันนั้นอยากให้แบบเออทุกอย่างมันมันเกิดขึ้นโดยความไม่ลำบากใช่ครับ
จากที่สัมภาษณ์ที่ต้าห์อู๋พูดมาเราเป็นคนวางแผนเนาะหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหม
เป็น step เลย
ค่อนข้างวางแผนแต่ว่าไม่ได้ strict มากหมายถึงว่า มีเป้าหมายแล้วกันมีรู้ว่าสิ่งที่ต้องทำคืออะไรแต่ว่าไม่ได้ strict ว่าเอ้ยต้องเป็นแบบนี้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 นะก็ค่อนข้าง relax กับตัวเองแต่ว่ามันก็มีเป้าหมายสำคัญหลักๆที่ drive ก็คือ อ่าคุณแม่แล้วก็อาม่านะครับ
มันบอกว่าเดี๋ยวจะไปอะไรเกาหลีงานอะไรยัง
เกาหลี
เกาหลี
ไงเล่า
งานอะไร
ยัง
ซิเล่า
คะเนี่ยอ๋อ
ไง
เกาหลีเป็น fan meet ครับเป็นและเป็นครั้งแรกที่ผมไปเกาหลีด้วยไม่เคยไปเกาหลีเลย
ไปกับใครอ่ะ
คนเดียวเปล่า
ไปกับออฟโรดครับ
เออ
วันไหนเหรอคะ
ไปวันที่ยี่สิบ สี่
ว่าให้แฟนคลับจำได้
พอนั่งนั่งคิดอยู่เอ๊ะวันไหนนะ
ยี่สิบสี่เดือนไหนจ๊ะ
ยี่สิบสี่เดือนนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
เดือนนี้
โอ้ย
<laughs> งานเยอะ
งาน
ใช่
เมืองไหนคะ
โซลครับ
เออ เตรียมความพร้อมยังไงบ้างพี่อู๋
เตรียมเสื้อผ้าไว้เรียบร้อยแล้วครับคือเราไปถึงเกาหลีเราก็ต้องถ่ายรูปครับ อยู่แล้ว อะไรฮะ
ไปอะไรนะ ไปถ่ายรูปไม่
ไปเก็บรูปมาฝากแฟนๆอะเนาะเออ
ไปเก็บรูปแล้วก็ คิดว่าจะไปเดินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบว่าอยาก อุ้ยอยากอยากไปทำอะไรหลายอย่างที่เกาหลีเหมือนกันไม่มีเวลาพักหน้า
พักหน้า
หล่ออยู่แล้วหล่ออยู่แล้ว
ไม่มีเวลา
รออยู่แล
พอแล้วหล่ออยู่
เอ้อแบบ
ว
แล้ว
นิดๆหน่อย
ก็หาโอกาสไปได้ไปทำเลยทีเดียว
ๆใช่ครับเผื่อวันไหนผมหายไปอยากให้รู้ว่า
ว่า
พักหน้า
พักหน้าอยู่กลับจากเกาหลีอาจจะไม่ได้เห็นต้าอู่ออกอีเวนต์ใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่เห็นครับเห็นยังเห็นอยู่เพราะว่าตอนนี้คิวยังเต็มอยู่ยังไม่มี
ยังรับงานอยู่
ค่ะ
ยังไม่มีโอกาสได้หายไปครับ
พอไปพอพอไปเกาหลีเราต้องฝึกภาษาเกาหลีไหมเพราะเราไปแต่ละประเทศเราโอ้โหเก่งเรื่อง
แฟนที่ อืม
ภู
ภาษาลูก
ภาษาเกาหลีนี่ผมค่อนข้างได้อยู่แล้วฮะ
อ่าลองดูลองดูลองดู
เอา เอาหน่อย
อ่าแนะนำตัวก่อน
อ่า하나 둘 셋 안녕하세요. 저는 따우입니다. 어쩌연 건건지 케나지나
เออ
샤쿠네 머리가 눈은 너무 예뻐.
เดี๋ยวนะอันนี้ร้องเพลงวะคะเนี่ย
อันนี้ อันนี้ร้องเพลง
คือพอได้พอได้
อันนี้ร้องเพลงวะเนี่ย
ถ้าเราเพลงพอได้ถ้าพูดนี่ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูลองดู
แฟนเกาหลีเยอะไหมคะ
แฟนคลับแฟนคลับ้
โอ ถามว่าเยอะไหมเหรอครับแต่บัตรหมดนะ
อ่
อ่า
เอาสิเอาสิ
า
ผมผมผม
หรือ
ผมเอง
อันนี้คือรู้ก่อนหรือว่า
ผมเองก็ขอไปเห็นให้ด้วยตาว่า
เออ
ต้องไปดูเต้ตัน
ฮันกุ ฮันกุฮัน
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นซับภาษาไทยให้ลองดู
เดี๋ยวพี่นับใหม่นับใหม่หนึ่งสองสาม
อ่ะ
ฮันกุเนี่ย
อ่า
ว่าจะมีแฟนเกาหลีมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปหาเป็นต่อด้วยเห็นเขาแข่งอยู่ที่นั่นนะ
อ่า อ่าอ่า
แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่โซลหรือเปล่า
เออแล้วเราเตรียมโชว์
พิเศษอะไรยังไงเป็นเซอร์ไพรส์ไหม
แตกต่างจากที่นี่ยังไงบ้างลูก
อุ้ยผมว่าโชว์ที่นี่พิเศษนะเพราะว่า
อ่า
ปุ๊บเพราะเป็นเพราะเกาหลีอะครับ
อ่า
อีกอย่างเราเราร้องเราร้องเพลงเกาหลีได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าก็จะเตรียมโชว์พิเศษพิเศษไปที่ทำให้คนได้นึกถึงเพลงเกาหลีที่ผมอยากจะลองด้วยหรือมีโอกาสได้ลองด้วยออฟโรดเองเขาก็มีเพลงเกาหลีนะครับ
ค่ะ อ่าก็คือเตรียมไปตกแฟนๆให้แบบ
อ่า
เขาเรา
เปย์เราต่อเรื่อย
แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะไปร้องเพลงเกาหลี
ๆเออ
อ่ามีเพลงแบบต้องแปลเป็นเกาหลีไหมครับ
คิดว่าเป็นไรไหมครับ เคนชานะ
เออเออ
อันนี้เรื่องจริงวะเนี่ย
อันนี้จริงปะเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำออกมาแล้วจะแปลกไหมครับ
อ่าแต่ลองดู อ่า
แต่ว่าภาษาแต่ภาษาญี่ปุ่นน่ะภาษาญี่ปุ่นเพลงเนี้ยพอนะ
ยังไง อ่าลองลองดูลองลองดู
ผมเคยทำมั่วๆแต่ว่าไม่ใช่เนื้อเพลงที่ถูกต้องแต่ผมว่ามันดูเป็นไปได้อะ
อืม อ่า อ่าลอง
คิสเตโยอุคุมิโนบะ
โอเค
ค่ะ
โอเตเตโนบุชิโคตาวะ
อ่ะลองร้องอีกเดิมหนึ่งเมื่อกี้ท่อนแรกพี่ฟังไม่ชัดขออีกรอบ
พานาโซนิ
เออ
โอโคโตโยตะ
ไปเกาหลีแล้วนี่ไปเกาหลีละโอเค
ประมาณนี้ครับ
จบเพลงแล้วค่ะ
เธอเป็นคนมีความสามารถมากๆเลย
National Geographic
โอ้
ครับ
เออ
ได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะเออเชื่อมกันได้
เออจบได้นะได้นะ
อ่ะแล้วหลังหลังจากนี้ฮะจะมีเตรียมไปบินไปที่อื่น
หมด
ที่ไหนต่อญี่ปุ่นเหรอ
อีกไหมเออ
ก็หลังจากหลังจากที่กลับมาจากจีนอ่ากลับมาจากเกาหลีก็จะมีไปประเทศจีนอีกหนึ่งรอบครับอ่ามีไปเมืองจีนหนานหนิงครับ
นั่นนี่ไป ไปไปแฟนมีตหรือ
ใช่ไปแฟนมีตครับแล้วก็แล้วก็มีไปอาจจะมีอาจจะมีไปอีกครับเดี๋ยวลองรอประกาศออกมาเพราะว่าบางอันผมก็ไม่รู้ว่าประกาศไปหรือยัง
คนเดียวครับ อ่า
อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมพูดไปผมก็ไม่ทราบว่าประกาศไปหรือยังด้วย
ประกาศเออติดปีกเนาะเราติดปีกช่วงนี้เราติดปีก
ใช่ ค่อนข้างช่วงนี้น่ากลัวนิดนึงครับ
เออ
ปีนี้คือไม่ต้องพูดถึงละคิวมัน
บิน
อยู่แน่น
เต็มละแววว่าปีหน้าก็แน่นแล้วใช่ไหม
ครับ ยังครับปีหน้ายังไม่แน่นนะครับคุณลูกค้าทั้งหลายฮะ
เออ
เออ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 
เออลองขายลองขายเออ
เช็ค
ขายของขายของ
ยังไงดี
เช็คเข้ามาได้นะครับผมก็สามารถ ดื่มน้ำเก่งมากทานอาหารอร่อยที่สุขภาพร่าง
ผิวพรรณดีไหมผิวพรรณ
ผิวพรรณ
มันดี
เราต้องต้องการ
ผิวพรรณเริ่มดีสุขภาพร่างกายเริ่มดีและหุ่นเริ่มดีครับ
เอ
กลับมาอีกรอบนึงไม่แพ้เข้ากองแล้วเพราะช่วงนี้ไม่มีกองถ่ายนะครับ
เออ
แล้วก็กลับมาทำอะไรได้หลายๆอย่างครับ
แล้วต้องดูแลผิวพรรณไหมเพราะเราออกงานบ่อยๆอะไรเงี้ย
อืมโอ้ก็จริงครับยังไม่มีกันแดดเลย
โอ้ ผมเราต้องเซ็ตแล้วผมเรายาวละ
อะไร ผมเริ่มยาวแล้วนะฮะแฮเข้าได้นะครับผม
เออ เออ
อันนี้ผมจริงนะฮะนี่เออ
เออ ไปเลยนะเออกับ
อะไรครับ
กระเป๋าต้องเข้านะ
กระเป๋าก็ยังไม่ค่อยมีเลยครับจริงๆแบบกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ย
จริงๆเดินแฟชั่นก็เก่ง
เดินแฟชั่นก็เก่งครับผม
เออไปโอ้เออ
ใช่ครับ
ขายของได้หมดทุกอย่าง
โอเค
ยินดีรับงานทุกรูปแบบนะครับเจ๊เข้ามาได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
เออเห็นว่าลุคนี้สาวๆก็แบบโอ๊ยกล้าวใจเวอร์
ชอบไหมครับ
เออ
ของมันเท่ดีนะแบบว่าลุคนี้แบบว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ปีหน้าก็จะได้เห็นลุคใหม่ๆลุคแบบใส่สูทผูกไทอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าเป็นไรครับเป็นไร
เป็นบอดี้การ์ดครับ
ว้าวมีบริการ
ซีรีส์ปีหน้า The Wicked Game นะ
แบบมันเป็นความฝันเนาะจะเป็นกับบอดี้การ์ด
เออเป็นไงบ้างคะ
ก็ได้ก็ได้ปกป้องใครสักคนหนึ่งก็น่าเป็นความฝันเหมือนกันครับ
อืมเป็นไงบ้างได้แบบมีการพูดคุยหรือว่าการถ่ายทำบางอย่าง
ตอนนี้เริ่มอ่าก็มีเป็นเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนตลอดในเรื่องของ character หรือว่าเนื้อเรื่องก็จะเป็นการเป็นการเขาเรียกว่าพัฒนาบทไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพราะว่าด้วยด้วยรอบนี้ต้องบอกว่าจาก Century of Love เรามีระยะเวลาการเตรียมตัวนานแล้วแต่ว่ารอบนี้น่าจะมีระยะการเตรียมตัวที่นานขึ้น
อือฮึ
ใช่ครับก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไง
พอเป็นบอดี้การ์ดแล้วเราต้องไปฝึกเรื่องแบบการบูมากขึ้นไหมคะพี่โอ
อ่าได้ยินมาครับว่าจะต้องมีไปบู๊มากขึ้นแล้วก็ต้องฝึกฝึกใช้พกอาวุธด้วยปืนนะครับ
นี่เป็นไงเห็นภาพเราในจินตนาการแล้วมันเป็นไงมันโคตร cool เลยไหม
กลัวว่าจะได้รับบทตลกครับรอบนี้เพราะว่าเราเป็นคนแบบว่า energy บวกๆแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
เต้าหมิงซื่อเต้าหมิง
ลองโพสลองโพสดิลองลองโพสถือปืนแบบเท่ๆดิ
มาละมาละ
เออมาแล้วมาแล้วเขามาละมาละเออ
มาละมาละมาละ มาแล้วนะคะ
เออ เออ
เออยิงแตกแตกแตกเอออันนั้นพี่เทนปะคะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเออ
อารมณ์ เกินเกินเกินเฟรมขอโทษครับ
เออเออแต่รับรองว่าแฟนคลับแบบได้กรี๊ดได้กราฟแน่นอน
ผมว่าสนุกผมว่าสนุกเพราะว่ามันจะมันน่าจะมี element อะไรแบบบรรยากาศแบบมันคงไม่ใช่แบบว่าดราม่าจ๋าหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าแบบบู๊จ๋าผมว่ามันน่าจะผสมปนเปอะไรไปอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราได้ทีมบทที่ค่อนข้างเก่งในการทำแบบวาไรตี้ของของซีรีส์ให้มันมีรสชาติที่หลากหลายครับ
อืมอืมแน่นอนว่าเร็ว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 ๆล่ะ
เร็วเร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อยแฟนคลับบอกเร็วเร็วหน่อยแฟนบอกเอามาเร็วๆหน่อยตื่นเต้นอยากดูแล้วแต่ว่าน่าจะอีกไม่
เออเร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อย เออ เออ
อีกสักพักหนึ่งครับแต่ผมเชื่อว่าหลับตาลืมตาขึ้นมาได้ดูแล้ว
อ่าแต่ที่อดใจรออีกไม่นานนี้ก็คือซิงเกิลเออ
ซิงเกิลครับพี่ๆครับพี่ครับ
ขายเลยขายเลย
ซิงเกิลใหม่ของผมนะครับก็
เออ
อีกอีกอีกนิดเดียวเหมือนกันกั้นหายใจหายใจปุ๊บได้ฟังเลย
เออ
เราเล่นอย่ากั้นนะฮะ
เออ
เดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าแป๊บเดียวจริงๆเพลงเพลงนี้ ผมก็ฝากเพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆในวงการนะครับ ผมเคยเต้นให้ใครเขาก็
เราเป็นเป็นการเอาคืน
ก็ให้เต้นด้วย
ไม่ได้ทวงบุญคุณเลย
ไม่ได้ทวง
คลิปที่ผมเต้นไปใน TikTok หลายเป็นล้านวิวอะไรเงี้ยครับ
อืม ที่เราไป support เขา
ที่เรา support ก็ฝาก
support กับ
support กับเพื่อนๆในวงการที่เรารู้จักญาติสนิทมิตรสหาย
เออ
คนที่มีชื่อเสียงก็ตาม หรือมีชื่อเสียงมากน้อยก็ตาม ใครก็ตามที่อยู่บนโลกโซเชียลมี
ผมไปช่วยมาไหม
acc หนึ่ง follower จนถึง สิบ ล้าน follower เอ็นดูเพลงใหม่ด้วยนะครับ
เต้นยากหรือเปล่าเพลงใหม่เต้นยากหรือเปล่า
เต้นไม่ยาก
ขอสัก step
แต่ทำให้ทุกคนดูดีแน่นอน
อ่า
มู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 อ่า
อ่านี่ไงมีละ
ซึ่งเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
เอา
เออ
โดน เอางี้
เออ
ไม่ผิดหวัง
อา
ผม่เพราะว่าผมผมมีผมถ่าย อันนี้ต้องบอกว่าถ่ายเสร็จไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง ทุกคนจะได้ดูอะไรที่แบบเออ อันนี้แหละ เออต้าอู
อืม
นี่ต้าอู
เมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้นะภายในเดือนนี้นะครับผมไม่เกินสิ้นเดือนนี้แน่นอน จริงๆปักวันออกแล้ว
เออแต่อยากอยากอุบไว้ก่อน
แต่อยากอยากอยากแบบเราอยากใช้ผลงานแบบว่า art artwork ในการปล่อย
Oh my god
อยากใช้ artwork ในการบอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้
อ่าให้นับถอยหลังไปพร้อมๆกัน
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ เอ็ม วี เสร็จแล้วแต่ artwork ยังไม่เสร็จเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออ
ขอทำ artwork ก่อนนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอ๋อล่าสุดฉันไปเจอโอมภวัตมาเขามาให้ฟังว่าเขาเอาเธอไปร่วมแก๊งในการแบบขี่มอเตอร์ไซค์เออ
ครับ อืม ก็คือ ก็จากอสมครับ ปกติเราเราขี่เราเราขี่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 เวฟนะครับ
อ่า
ตอนนี้ก็ก็ไม่ได้ขี่แล้วนะครับผมก็ ก็อยากจะจะไปขับขับมอเตอร์ไซค์บ้างเพราะจริงผมชอบมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยแล้วก็
ชอบความเร็วเหรอ
จริงๆชอบชอบความเร็วด้วยจริงๆตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองชอบความเร็วครับ
อืม
ตอนแรกชอบแบบรูปทรงของมันเฉยๆเพราะว่าถ้าใครติดตามคือผมมาเคยมีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าขายทิ้งไปเอาไปทำตามความฝัน
ตามความฝัน
พอมีโอกาสที่เราจะพอมีมันได้เราก็ สะสมน้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอไม่เคยไม่เคยไม่เคยที่รู้สึกว่าตัวเองจะชอบความเร็วเลยจนกระทั่งไปเจอคุณพาเวลกับคุณโอมเนี่ยฮะ
เออ เออคุณพาเวล
เขาเป่าหูเรายังไง
เขา เขาก็พาเราออกไปบนถนนนั่นแหละครับเราก็ต้องขับตามเขาให้ทัน
เออไปโลดเล่น
และรถเขาคันละเป็นล้านอย่างเงี้ยโอ้โหเราก็ต้องใช้ความมานะของเรา
เออ เออ เออ
น่าจะมีแววด้านนี้ครับ
เออ
มีมอไซค์ให้ผมขี่ได้เลยนะครับ มอไซค์ที่ไหนก็ได้นะฮะตอนนี้ไม่ติดครับผมหมายถึงว่า
เออ เขาได้เนาะเขาได้
ใช่ ฮอนโดฮอนด้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เออ มากันได้
ทริปแรกปะ
อะไรนะครับ
อันนั้น
อันนี้การออกออกทริปแรกป่ะคะที่ว่าเห็นในคลิป
ทริปแรกอ่าจริงๆกับผมเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว แล้วก็ สมัยแต่ก่อนมหาลัยผมก็จะขับไปแบบนครปฐมอยู่แล้วอะไรเงี้ยขับไปนู่นไปนี่กับเพื่อน แล้วก็ช่วงมปลายผมเป็นเด็กแบบ เด็กเด็กหนองแขมอะครับ เขาจะใช้พาหนะคือมอเตอร์ไซค์เป็นการเคลื่อนที่เคลื่อนตัวไปไหนมาไหนอยู่แล้วเลยขับไปสวนน้ำอะไรเงี้ย
เป็นตัว
ครับ ก็ค่อนข้างขับอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เป็นทริปแรกเลย
อ่าแต่ถ้าให้ตั้งชื่อแก๊งนะคะเพราะว่าครั้งนี้เราถามโอมบอกว่าให้มาถาม ต้าอู่ดีกว่าชื่อแก๊งเพราะรวมความหล่อทั้งสามคนเลย
เออ โอ้ ผมก็คิดชื่อยากเลยครับทีนี้
งั้นส่งให้เขาเร็วต่อ
อ๋อผมคิดชื่อออกแล้วครับชื่อแก๊งปังเย็นครับ
อ่าอ่าอ่า
ยังไง
อะ
เพราะว่าเราขับรถเท่ๆไปกินปังเย็นกันมาครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับไปกินปังเย็นจริงๆครับ
เออ
แล้วกินไปเยอะด้วยกินจนกินจนน้องโอมเขา ง่วงแล้วก็ขี่ไม่ไหวลงไปนอนบนพื้นนะครับ คือเขาอยู่อยู่บนมอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์มันหนัก อยู่บนมอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์หนักอยู่ดีๆก็ลงไปนอนเฉยๆเลย
เออมันเป็นงานง่วงไงเป็นงานง่วง
ไม่ได้ขี่ด้วยนะ
ไม่ได้ขี่
มีวิดีโอด้วยคือยืนอยู่เฉยๆเหมือนแรงไม่มีอ่ะ
หลับนะ เออ
ครับ
เป็นไงบ้างความสนิทสนมกับเพื่อนอีกสองคน
ก็จริงๆพาพาเวลเนี่ยคุยกันมานานมากๆแล้วแบบว่าเรื่องเรื่องแบบว่าเรื่องมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับคุยกันเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมานานแล้วเพราะว่าพาเวลเองก็เป็นเคยอยู่โมทีฟเหมือนกัน
อืม
โมทีฟที่อยู่กับอยู่กับเจอยู่กับจุงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าได้มีโอกาสได้รู้จักกันบ้างอะไร
อืมอืม
เออแล้วก็แบบว่า แวบแวบกันตามงานแบบว่าปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็มีโอกาสเวลาว่างก็คือ tag team
ใช่
ทริปต่อไปเมื่อไหร่คะ
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
มันเป็นแบบปุบปับเหรอ
มันทุกอย่างมันปุบปับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ถ้าจะชวนคือล่วงหน้าน่าจะยาก
อ่า
เพราะว่าเราสำรองสำรองไว้ให้งานเสมอครับ
ตกปึ๊บไปเลย
โอ้โห
เราสำรองไว้ให้งานก่อนเอาเป็นว่าถ้าสมมุติแบบว่าเอ้ยพรุ่งนี้ว่างเปล่าอันนี้ดูได้
อ่า
คำว่าถ้าชวนผมคือชวนคำว่าพรุ่งนี้กับเย็นนี้ครับ
อ่า แล้วปีใหม่ไปอยู่ที่ไหนดีคะเขาดาวไหนคะ
เขาดาวเนี่ยงานที่ไหน
ยังไม่มีเลยครับคุณลูกค้า จริงครับยังไม่มีเลย
จริงเราร้องได้เต้นได้เนาะปีใหม่ได้เลยคริสต์มาสอะไรเงี้ย
จริงเราลองได้เต้นได้มีมีแฟนปีใหม่ไปดูต้าอู่ไหมครับ
ที่ไหน
เออเสียงอ่อย
ที่ไหน
นั่นน่ะสิครับที่ไหนดีนะเออเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเรื่อยๆ
เออ โอเคครับ
โอเค
โอเค
เออ สี่ศูนย์สี่ อุ้ยสี่ศูนย์สี่สุขีนิรันดร์รันรันยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ ชิ้นงานเริ่มออกมาเรื่อยๆแล้ว
อ่า
แต่ว่า mass มีอันนึง mass ไปแล้วนะ
ยังไงยังไง
เออสองแสนกว่าสองแสนกว่าไลค์นะครับ
อืม
ก็เอ่อตลกไหมครับมันตลกอยู่นะผมชอบมากคือผมจะบอกว่า
อ่ะเดี๋ยวถามเองแล้วตอบเองเลย
คือผมขอเล่าบรรยากาศแล้วกัน
อ่า
ผมคือหนึ่งคนที่ผมเองก็ทำงานยากผมก็
เออเออ
คือผมใหม่มากแล้วผมต้องไปเจอกับแบบว่าพี่นุ้ยอ่ะ
เออ
พี่พี่นุ้ยเป็น feel แบบเป็นตลกเชิดนิ่มอ่ะทุกคนแล้วมันตลกแบบคือผมต้องกั้นขำตลอดไหนจะ แล้วแต่ละ take ก็เล่นไม่เหมือนกันแล้วผมมาลุ้นเหมือนกันว่าเขาจะเอา take ไหนมา on อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมการันตีความฮา
อืม
ฮาแน่นอนคือมันจะต้องเป็นหนังที่ฮามากเพราะได้พี่ย้อยมาอีกด้วยอะไรเงี้ย พี่เต๋อด้วยอะไรเงี้ยผมว่าฮา
อืม ก็เตรียมไปสนุก
เตรียมไปสนุกสนุกแน่นอนเอาผมว่าสนุก เนื้อเรื่องดี เหมือนขึ้นรถไฟเหาะ
อ่าทุกคนต้องใส่ผ้าใบไปวิ่งกับเราไหม
อ่าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิ
เมื่อวันที่
วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ใส่ผ้าใบไปวิ่งกันในโรงนะครับผม
เออโอเค
อะไรนะครับ
ได้โชคหรือยังเพราะว่าเขาบอกว่าห้ามลืมซื้อ
อุ้ย ผมเนี่ยผมต้องบอกว่าผมมาซื้อมานานแล้ว ผมพยายามหาสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่า ในงวดล่าสุดก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ผมไม่ได้ไม่ได้แวบเข้ามาในหัวเลยแต่มีแฟนคลับมาขิงผมนะ พี่ถูกด้วยแหละ ผมก็เลยบอกว่าแบ่งได้ไหมครับอ่า ครับฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับ
เดี๋ยว insert นิดนึงนะคะต้าห์อู๋